สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะกลับมาพบกับมุกอีกแล้วนะคะก็วันนี้นะคะมุกจะพาไปดูรถเข้ามาใหม่1คันนะคะที่เนื่องจากบอกจากคลิปเก่าของเมื่อวานนะคะคลิปเมื่อวานที่บอกไปว่ามีน้องเข้ามา3คันเนาะก็จะมาบอกวันละคันละกันเผื่อจะได้ไม่เบื่อกันเนาะก็วันนี้มาพร้อมกับน้อง Yamaha XSR นะคะ155นะรถคันนี้ เป็นรถมือเดียวนะเจ้าของจดทะเบียนเมื่อปี 63 นะคะราคาที่เปิดขายก็คือ 63,500 บาทเดี๋ยวยังไงไปดูรถพร้อมๆกันนะคะไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างหลังจาก ที่มุกพาไปดูรถ XSR 155 นะคะ รอบๆคันเป็นยังไงถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มุกด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok ทาง Facebook Fanpage ของบจก. 9มิตรด้วยนะคะไปแล้วค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย